Unbox DELL Monitor P2725H อัปเกรดประสบการณ์ของคุณด้วยขนาดจอ 27 นิ้วที่ใหญ่เต็มตา และ Panel IPS ที่ให้สีสันเที่ยงตรง และมุมมองที่กว้างเกือบ 180 องศา ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนสีก็ไม่เพี้ยน มาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full HD และค่า Contrast Ratio ที่สูงถึง 1,500 ต่อ 1 ทำให้ภาพมีมิติและความคมชัดที่โดดเด่น หน้าจอรองรับ Refresh Rate ถึง 100 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือการดูวิดีโอที่เคลื่อนไหวเร็วๆนั้นราบรื่นกว่าจอทั่วไป แกะกล่องพร้อมใช้งานได้ทันที เพราะ Dell แถมสายเคเบิลมาให้ครบชุด ทั้งสาย power และสาย display ออกแบบมาพร้อมขาตั้งที่สามารถปรับความสูงและหมุนจอได้ ทำให้คุณสามารถปรับองศาจอให้เข้ากับระดับสายตาและท่าทางการนั่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสะดวกด้วยปุ่ม power ด้านหลังตัวเครื่อง มาพร้อมกับช่องพอร์ตที่ครบจบทุกการเชื่อมต่อ ทั้ง HDMI DisplayPort VGA USB 3.2 Gen 1 Type B USB 3.2 Gen 1 Type A ถึง 3 พอร์ต และ USB 3.2 Gen 1 Type C ด้วยดีไซน์แบบมืออาชีพทำให้คุณสามารถเพิ่ม soundbar เข้าไปที่ตัวจอได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อประสบการณ์เสียงที่ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องเปลืองพื้นที่เพิ่ม อุ่นใจระดับสูงสุดด้วยการรับประกัน 3 ปี Advanced Exchange เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีในวันทำการถัดไป และ Premium Panel Guarantee สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop สามารถรับโปรโมชั่นข่าวสารราคาพิเศษได้ที่ www.2beshop.com หรือเพจ Facebook 2beshop.com